ขอบคุณแฟนพันแท้ แฟนเพลงของลูกแพ้มาแล้วจ้องถ้าคล้องเบิง หอบดวงใจมาถึงคือเสียงลำแอวลอง เอามาตอนท่านผู้ฟัง ขอพระคุณอีกครั้งแฟนยังซอยให้แรงใจไกลหรือไกลติดตามชมจมหาถูกแรงเศร้า มือนี้หลานมาขอกินข้าวเศร้าเฮือนสิได้บ่มาขอเป็นลูกแม่ มาขอเป็นลูกขอ ขอเป็นลูกห่วมบ้านขอเป็นบ้านห่วมสวน มวลศรัทธายังบ่ลม เสียงอีสานยังบ่ลม ผมสู่ต่อบ่มีถอย คอยกำลังแรงใจจากหมู่แฟนทั้งค่าย แม่นบ่หลายแต่เพียงน้อยพอเป็นทุนได้สร้างก่อขอบคุณแฟนแม่พอมวลศรัทธาญาติพี่น้อง สีลำลอง ให้ท่านฟังเวเด แฟนอู อู อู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  ละนอม
สบายดีทั่วนาผู้ยามวดสหาย ถ้าคุณตาคุณยายและผู้ที่มาฟังเรื่อง เสียงบดีปานใดแล้ว แนวเอา
ได้เสียปะ
อย่าถาม
ไปไดมั่งไดเดี๋ยวนี้
สิมาลำ
ลำจังใด
เจ้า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 เปิดฉากแล้วแม่นบ่ก็จะเป็นนักเอกไงนะ
ลำจังใดคอยสีร้องอีกจักเจ็ดแปดเพลงอยู่เนี่ย
โอ้ยอย่าลองโดนไรเตือนเขาเจ้าเบื่อพ่อตายแล้วกูว่าเนี่ย ให้ผู้อื่นเบิ่งน้ำแหน่ให้ผู้อื่นออกมาให้พระเจ้าเบิ่งน้ำแหน่
เบื่อจังใดพี่น้องฟังผุนเพื่อนแห้งอยากเห็นข่อย
โอ้ ยก็เจ้าเห็นแล้ว
เนี่ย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 ล่างบ้านเพื่อนให้มาแล้วสองหมื่นเนี่ย
ใส่เนี่ย
มันบ่แม่นเนี่ยจังสันที่บอยบอกให้เจ้าเบื้องเนี่ยล่างบ้านเนี่ยเพื่อนให้มาแล้วเนี่ยว่าง
เอาคือว่างไว้สี่บาทเอา คนโชคดีตัวนี้
โชคดีอีหยังอีกวะเนี่ย
เอาโชคดีตัวก็ได้เงินแหม
เงินข่อย
เอาเงินเจ้าหยังสิไปอยู่น้ำข่อยสนะ
เจ้าเอาไปเฮ็ดหยังสนะ
เอาก็เอามาไว้น้ำเจ้าของ
คอยสิเมียนอยู่
เมียนต้องเมียนจะวางไว้ตัวทีบตัวแดนมันบ่แม่นแนว
เฮ้ยบ่ท่านเด็ดตัว
มันบ่แม่นแนวสิวางตัวทีบตัวแดนเงินมันของหายากแม่นบ่พี่น้อง ต้องเก็บต้องเมียนให้มันเอา
เอามา
ป้า โอ้ยเตรียมถุงพลาสติกมาพร้อม อืมจะให้กูถือถุงปุ๋ยมานำซะ
เจ้าเจ้าสิถือถุงปุ๋ยไหมอ่ะ
เอามาใส่เงินคือเจ้า
เจ้าสิล่ำ
ลำตัว
เรื่องใด
แก้วนามา
มันเก่าโพด
เว้ยเขาเอามาสักไหม
เอาเอาเล่ามึง
เจ้าเป็นพระเอก
คอยซื้อจังไหน
เป็นพระปิ่นทอง
เออได้เจ้าเป็นแก้ว
จ้ะ ถอดเกือบล่ำมันจังมวน
เออล่ำล่ำล่ำเอาแค่น
อันนี้เย็นสลัดตันตองตาวตาลเปียงเปียลดวงมาลางาปีนบรรลมตองเอ็นกวย บูผางามแจงย้วยเอ็นอวย ไปตามโลก แม่นมาลม โอ้โห อีมันกระจาย เกือบข่อยเด้
สิตายยังถามหาเกือบอยู่
เฮ้ยบ่มีเกือบข่อยย่างบ่ได้เด้บ่แม่นกระเทยหนองคาย
กระเทยน้องค่ายเพิ่นเป็นอย่าง
บ่มีเกือบเขาก็ย่างได้อยู่เด้ แต่แท้ย่างไปมองก็สั่งตะปูแปนโง่ลงโค้งพุ่นเด้อ
มันหนาพันพอเดี๋ยวฟาตีนน่ะ
พี่ปิ่นทองไม่อยากเห็นกับแก้วจังซี่ บ่หักแก้วละบ่ น้องคือหักแก้วเอา
เป็นตาหัก เอา ว่า
เอา
คือเป็นเจ้าสั้นเหรอบ่ไปลมทับเส้นเจ้าของบ่าเนี่ย
แม่นคือไหนบูตาก็บ่เห็นหงบาทเนี่ย
โอ้อยากได้ไปเก็บบักเคียเรียนมึงได้คือสีเขาท่าวะ
โอ้ยไปใส่บ่ได้เจ็บอยู่หม่องเดียวละมูดเอเล่เลย พี่พี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาก้มก้มก้มข้อลงมาจังไหน
สิหอมแก้มแก้วว่ะ
อ่ะ
เหมือนขึ้นหนักแท้ ไม่ยัง
คอยว่ามันคือสนอก
โอ้ลอตเตอรี่ตะเนี่ย
แม่นแล้ว
ว้ายขันพันลอตเตอรี่ค่าข้องสินี่ ข่อยบ่ได้อยู่หนองคายเด้
อยู่ใส่
อยู่เมืองดอยพุ่นแล้ว
ส่วนมากคนมาแต่พุ่น
ว่าแตะหุ่นนะ
วังสะพุงตัวนั้นน่ะ
วังชะพุงนั่นแล้ว
เอาเพิ่นว่าจังไดล่ะหือ
ชื่อลอตเตอรี่นำค่อยเด้ เหลือเท่านี้ละแปดงวดแล้วขายบ่ออกเนี่ย
โอ้ยเฮ็ดไปทั่วที่ทั่วแดน
พาน้องไปนะพี่
นี่จับหลังคอยเนี่ย
ย่างดีๆนะพี่เดี๋ยวยังไปพี่พี่พี่
โอ้ย
โอ้ ว่าจะได้เป็นสสน้ำเขาเลยบ่ได้เป็นซ้ำตกพักแล้วเด้อ
เป็นอย่าง คิดได้จังใดมุกนี่ยอมเลย
คิดมันตกพักนี่แหละ ลอกได้อยู่
เอาจักหน่อยจักหน่อยเจ้าน่ะนะ
ลอกแล้วเหรอพี่
เออย่างขี้มาย่างขี้มา
เชียงเอ้ยเชียงเอ้ย เอาคือสุกน้อง
ตาบอดบอดสิไปเสงเงอเสงแง่แท่งจังไหนเดี๋ยว
วิลองผิดจะบ่
เออ
ลองช่วยน้องนะพี่
มันต้องใครพี่
ลองลองลอง
เมื่อ มองฟ้ามน
ว่าแต่เขาตาบอดบอดยังสิไปเมือมองฟ้าหมุนอยู่ โธ่พี่ปิน พี่ปิน
อ้าว
ซื้อลอตเตอรี่ ใบนอที่นี่ใบใดนอ เอาจังซี่กันคือได้สิมาเอามาให้ทีหลังนะ
ลอตเตอรี่คือถือแท้ใช่ไหม
ฮะ
สี่สิบบาท
เออชุมนี้ชุมนี้ไข่บ่ออก
โอ้ย เอาลำลำ
พี่ปินเอ้ยพี่ปินทอง น้องนี่เบิดคำว่า
อืมอย่าโศกอย่าโศก
เห็นพี่ปินพนเอาตีนตำน้องจนฟงเด้อ
เออ
พี่ปิน
เออเออเออ
พี่ปินเอ้
เออเออ
ย
เออ
ยัง
ถุงเงินเขาอยู่นี่เด้
โอ้ยจักแล้ว
เอา ว่า
อย่าใส่น้อบาดนี่ คือแม่นเขาคือแม่นเขาเดมือขึ้นมาเอาบ่
ผู้ใดไป บ่นะบ่มีผู้ใดสู้รวดเป็นนะดอก
ข่อยก็บ่เห็นมามาล่ำต่อ
สาธุเด้อสาธุเด้อผู้ใดเอาถุงเงินผู้ขาไปสามมือเจ็ดมือขอให้มันมีอันเป็นไปเด้อสาธุ
พี่ มันถุงนี้บ่ สิ้นค่อยคล้องมาจ้ะ
สินแก่คักเนาะ
แกจนกินก็ตำมะฮุงไหนพุ่นนะ
โอ้ยอันนั้นพระเกษตร
พี่ปินทอง
นี่ยังกี่บาทเนี่ย
พี่ปินทอง
นี่ยังกี่บาทเนี่ย
น้องบ่คืนบ่ฝันเลยว่าพี่ปินทองจะเป็นคนมีปมด้อยแบบนี้
มีผมด้วยอียังกี่บาทเนี่ย
ขาหน่อยก็ค่อยนั่น
โอ้ ลามก
พี่ปินเอ้ยพี่สั่งค ลงได้ เงินไผนี่เอาก่อนเด้อ
ว่าแล้ว จับอะไร มันมาล้ำพอได้ร้อยเอาเงินตัวเนี่ย
เนี่ยคันบ่เห็นจังสิมันก็บ่เข้ามาง่ายอ่ะ